นิมิตแปลก
เอาพร้อมแล้วไปบ้านนี้
สามสามห้า
ปู่ ปู่กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู่
เออ
ค่ะ
สาธุ
ปู่ให้ข้าน้อยถามก่อนเนี่ยปู่ ปู่เปิ่นปู่
ปู่
จำจำวัดอยู่วัดใดครับปู่
ก็นั่น ปู่
อ๋ออ๋อปู่บ่บอกบ่บ่สามารถบอกได้แม่นบ่ปู่
อ่าไม่สามารถบอก
แม่
จ้าเอา
โอ้ แต่ว่ามาน้ำกัน
อันนี้ก็
มานำกัน
มานำกัน
อืม อันนี้อ่าปู่บวชโดนแล้วบ่เจ้าค่ะปู่
บวช
อ๋อบวชใหม่
บวชไหม
อืมเพิ่งบวช
บวชไหม
เพิ่งบวช
จ้า
เพิ่งบวช
เอาปู่เพิ่งบวชบัดนี้มาบวชนี่ ก็เลยฝันดีฝันเด็ดสมบ่ปู่
นั่นล่ะฝัน
จ้า
ฝันว่าเขามาเขียนให้
มุ
อุ้ย้
ย
เขียนให้พุ่นบ่เจ้าค่ะปู่
แต่ว่าให้เพิ่นเขียนไว้บอกให้
ครับ
ปู่
ไว้ให้
ฝันจักงวดแล้วฝันแม่นมาจักงวดแล้วปู่
ก็ ทุกงวดก็ นั่นอยู่ป่านนี้มาบอกอยู่โดนๆยังฝันเทื่อนึง้
โอ โดนๆค่อย
โอ้
เออ
ฝัน
แต่ตอนเป็นโยมเป็นฆราวาสนี่แห้งแม่นมันบ่ปูหรือบ่แม่นทอเป็นพระ
<laughs> สู่เป็นพระบ่ได้ดอก
โอ้ยนี่แหละสาธุสาธุ
บ่ต้องสีกเด้อปู่
<laughs> บ่แล้วบ่สิก็เฒ่าแก่แล้ว
<laughs>
หาสร้างวัดสร้างวานำเพิ่นไปแล้ว
ครับผม
ทำบุญแล้วติปู่
แม่น
ค่ะ เอาเล่าฝันสู่ฟังแหน่เจ้าค่ะปู่ฝันว่าจังได
ฝันว่า ฝันว่าเขาว่ามาเขียนให้
ครับ
สามห้ากับ แปดเจ็ด
อืม
เป็นผู้ใดค่ะปู่ที่มาเขียนให้
ฝันว่าเป็นค่ายอันคือจัง นางไม้คือจังหยังจั่งซี้ล่ะมาเขียนให้
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงเนาะค่ะ
เป็นผู้หญิง
ฝันสั้นๆเท่านี้ปู่
ฝันสั้นๆ
อ๋อ
แค่นี้ล่ะว่าบอก
อืม
<laughs> ลองมึงดูหามันนั่น
อ๋อ
ปู่ขออนุญาตนางไม้ที่ว่านเห็นเป็นตัวเป็นตนบ่ครับผม
เป็นพ่อมุบไม้ล่ะ
อืม
แนวเป็นเขาเป็นนางไม้
ครับ
ครับผม
นั่งไม่ ตอนเป็นฆราวาสนี่ปู่เคยฝันแบบใดปู่เป็นฝันทำนองนี้บ่ครับ
เคยฝันแบบนี้บ่
แต่แต่กี้ หลายปีอะฝันว่าเขามาบอกมาหยังจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็เคยถืออยู่
ครับนอนหน้าบ่ปู่ตะกี้
อยู่ในบ้านนี่ล่ะมันห่างๆมันจั่งถือ
โอ้ห่างๆจังถือกแต่ว่าถ้าได้ฝันนี่ถือกโลด
ถือโลด
โอ้ยบาดนี้ ตอนมาเป็น เป็นหลวงตาเป็นพระนี่แห้งสิแม่นเนาะปู่เนาะ
จังบ่า <laughs> รอเอาลองมึงดูให้จักสีสมควรนะ
ครับ อืมให้สีสมควรนะที่ปู่
ว่ารุ่นสิได้มาหาอีก
ครับผม
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
มาหาเอาดอกติปู่
สิมาหาเอาดอก
บ่ให้ไปหาบ่
ย้านทั้งยากบ่ไปหาก็ดีย้านยาก
<laughs>
ย่านยากยากอยู่ละปู่
โอ้ย้านยาก ยากอีหลีล่ะปู่ตอน
อืมเกียบสมานบ่พอกันผมก็มาฮอดปุ๊บปู่เพิ่นก็โทรมาพอดี
เอาว่างลงเด้อ
ครับ
ค่ะ
หมุนหมุน
โอ้ยปูกำมาจนว่า
จนยอ
กำจนยอ
ให้เพิ่นเขียนให้
น้อยๆเน้นๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเขียนให้จังซี่บ่ปู โตสีใดล่ะเจ้าค่ะปูเพิ่นเขียนให้เฮาน่ะตอนอยู่ในฝันน่ะ
ตัว ตัวแดงอยู่
เบิ่งเบิ่งสิเปลี่ยนก่อนเด้อเพราะว่ามันไล่ไล่อันนี้
ตอนนี้ออกก่อนเอาออกเลยเอาออกเลย ว่างอยู่โต๊ะซื่อๆก็
นี่ล่ะเอาลายมือมือปูนี่ล่ะมันค่อยขัง
หาเพื่อได้ทำบุญนำเบิ่น
จ้า
ครับผม
สามห้ากับแปดเจ็ดนะคะ
แข็งแข็งเนาะปูเนาะ
เลขฝันค่ะ
เนี่ยลายมือปูเลยมันค่อยขัง
ระวัง
บอก
ระวังเลขสามกับเลขแปดเด้อเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเด้อ
อันนี้คือลายมือปูนะครับ มาหอดบ่พูดพร่ำทำเพลง ให้ท่านที่นี่คือ
อย่างเดียว
เออปล่อย
ปล่อยอย่างเดียว
แปดเจ็ด แปดเจ็ดบ่
แปดเจ็ด
ผู้มาเขียนให้ก็บ่เบ้าหยัง
บ่
ว่าเพิ่นคืออยากให้คักเนาะปูเนาะ
จังว่าหามีโศกนำเพิ่น
ค่ะ
อ่าหาวาสนามี
ฮะปูก็เว้าดีตัวละเนาะนะครับ ปูบวชไหมบวชได้จักมือแล้วปู
เท่าไหร่อ๋อลืมหามันห้าเดือนบ่จารย์
ห้าเดือน
ห้ามื้อบ่ห้ามื้อหรือห้าเดือน
ห้ามือบ่
บ่บ่แม่นบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ห้ามื้อซะดอกห้ามื้อห้ามื้อ
ถามมันอายุหลัง
ห้าห้ามื้อ
อายุปูเท่าใดแล้วเจ้าค่ะ
อันเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่
อืมเราก็เลยเป็นหลงหลงลืมลืมๆเนาะ
อืม
บวชหาเมื่อเป็นหาเดือนเนาะแสดงว่าหามาแห้ง
ห้ามาแรง
อาสิแม่นจ้ะ
อนุญาตเสื้ออะไรครับ
ชื่อว่าชื่ออะไรอาจารย์
พระบวชใหม่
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 พระบวชใหม่เลยครับ
ก็นี่เด้ข่อยยังพาเฮ็ดพระบวช
บ่บ่บ่ว่าบ่หาปู่แม่นปู่สิมาหาอีกเดี๋ยวเอาเอาชื่อ
ครับ
ว่าเอาพระบวชใหม่นี่ล่ะ
พระบวชใหม่นี่ละปู
นี่ล่ะมันค่อย
ขังแล้ว
แม่น
ปูบวชใหม่
ห้าวัน
นางไม้ให้เด็ดเด็ดๆอืม
อืม
แดงเก่ง
แดงจึงคืง
อีกเนาะ
อืม
โอ้เขียนเขียนหลวงบวชใหม่ว่าซั่นว่าสิว่าหลวงตาเงิน
หลวงตา
ปูโลดเดียวมันค่อยบ่ได้เขียนหลาย ปูบวชใหม่โลดแล้ว
เขียนรถ
อืม
อืม
แข็งๆเลย
ให้ให้ได้มาหากันอีกแม่เนาะ
ครับ
จ้ามาอีหลีแล้ว
อืม
ตัวไก่แบบ
ระวังเลขสามกับเลขอันแปดเด้อ
สามกับแปดที่ปู
เออเจ็ดกับหนึ่งเด้อ
ครับ
แค่นั้น
อืมสามกับแปดเจ็ดกับหนึ่งระวังด้วย
สามกับแปดเจ็ดกับหนึ่งโอ้เป็นเลขระวัง
อืมระวังเนาะ
เป็นแปดห้า
เอาอยู่บ่
เป็นแนวทางพระบวชใหม่นะคะสองคู่เน้นๆไปเลยนะคะสามห้ากับแปดเจ็ดเนาะค่ะ
เป็นแต่มีเพิ่มเติมตัวใดปูบ่มีเบอร์โทรบ่ปู
บ่ปู่บ่มีเออ
โทรรับโทรก็บ่เป็นบ่ปู่เฮ็ดจั่งใด
รับเป็นอยู่แต่ว่าหุ่น
บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์
โอ้บ่มีโทรศัพท์
โอ้มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์
โอ้ยให้ถูกได้แม่เนาะ
เอากันยังว่าพาบวชไหมเนาะ
แม่น
อืมพระบวชใหม่
นึกว่าบวชไหม
มันก็
เออคันห้าโชคมันนี่เอฟ
ยังบ่ทันได้ใช้โทรศัพท์
ซี นี่ก็สิ
ซื้อโทรศัพท์ให้ปู่
ซื้อโทรศัพท์ให้อยู่ดอก
แม่น
จ้า
อืมสามห้ากับแปดเจ็ดเบิ่งดูนี่เอาออกมาตรงๆเบิ่งดูเอาว่างมานี่ตัวเลข
อืม
เอา
เอาแผ่นใหญ่ๆว่างเลยได้เวลาแล้ว
เฮ็ดล่ะ
ก็กลับด้วยนะคะเนาะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
เอา
ระวังเลขสามกับเลขแปด
ปู่ให้เขียนระวังบ่ปู่ระวัง
เจ็ดกับหนึ่ง
เอาพี่น้องฟังเอา เอาแต่ตัวตรงๆนี่ละ อันตัวระวังฟังเอา ระวังสามกับแปด
โอ้หวานมันหลายแต่ตัวเลขละ
หลายแล้วที่บาทเนี่ย
แต่ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมแต่มันหลายเล่ม
กระดาษหลายกระดาษเด้มัน
อ่ะ เน้นๆนะคะ สองหางเท่านั้นนอกจากบ่หลายนะคะ
สองหาง
ก็ทำ
สองหางเน้น
เน้นๆเลย
ถามเพิ่นแหน่ว่าจะสึกอยู่บ่จั่งใด
ปู่สิสึกบ่ปู่
ไปเรื่อยๆ
บ่บ่สึกดอกไป
ตอนนี้บ่ทันคิด
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
บ่ไปเรื่อยๆแม่น
ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ คันอยู่ได้ไปเป็นกันตลอด
คัดแต่พระบวช
ตลอดเลย
จ้า
ไหม
ถ้าอยู่บ่ได้ก็
ว่าว่า เป็นปานใด
บอกบ่ถือกันนั่น
สิสิได้อยู่อยู่ได้อยู่ดอก
โอ้เป็นตาได้อยู่ว่าติปู่
โอ้ปูอยู่ได้อยู่
ได้อยู่
นางไม้บ่บอกแม่นเมียบ่เมียเพิ่นเสียมาสองสามปีแล้ว
ๆว่า
อืม
อืม
นางใหม่คือแม่นนางเมียก็บ่จักแล้วเนาะปู่เนาะอืมเพราะว่าเป็นผู้หญิงมาให้เนาะปู่เนาะ
ค่ะ
แม่น
อืม
ผู้งามบ่ปู่
ว่าจะการเอฟซี
งามอยู่
นางไม้น่ะ
ห้าเด้
อืม
งามอยู่
ปาด
ฟังแต่ว่านั่งใหม่เนาะ
มาเขียนให้ซื่อๆบ่เว้าหยังมันบ่ปู่
บ่เว้าหยังเอาโยนเอามาเขียนให้ซื่อๆ
อืม
อืม
โอ้นี่เด็ดขนาดเด้เนาะปูเนาะ
อืม
จักจักสิเด็ดบ่เด็ด
ค่ะ
<laughs>
ว่าแต่ตันดอก
กระดอกมากกระดอกสามหาถึงแปดเจ็ดนี่เด็ดแน่นอนเนาะค่ะปู
ยายอยากอยากเด็ด แม่น
อ้าว
อย่าลืมกลับเลยเด้อ
อย่าลืมกลับ
อย่าลืมกลับด้วย
สาม
บ่เขียนกลับให้เพิ่นย้าน
นะครับ
เพิ่น
มันหลายตัว
เพิ่นกลับอยู่แล้วล่ะ
มันสิหลายตัว
ค่ะ
เอฟ ซีเนาะจ้ะ
เพิ่นกลับอยู่แล้วล่ะเพิ่นบวกอยู่แล้วล่ะ
จ้ะ
กันผู้ให้ให้เป็นโตโลด
สามห้าห้าสามแปดเจ็ดเจ็ดแปด
แม่นออกแม่น
ครับ
เนาะค่ะ
ออกเจ็ดแปดก็ถือคือเก่า
ค่ะ
แม่นออกห้าสามก็ถือคือเก่าเนาะปู่
แม่น
เอางวดแรกแหกมานของปู่บวชใหม่
งวดแรก
มันก็ทำ